ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับมื้อนี้ครับบรรยากาศเช้าๆคือเอาเลยครับพี่น้อง ติดตามครับ หลังจากที่บ่ได้ยามมา2 มื้อแล้วครับนี่ครับต่อกันครับ แตกสายลูกราศีเพิ่นป่วยครับ บ่สบาย ลุ้นกันครับถือบ่ถือครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศสดๆที่เก่าเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ทั้งบางลั่นทั้งเบ็ด ไอ้ ขวดเที่ยวแล้วครับมื้อนี้ครับ ติดตามเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับยามหลายหลังแล้วครับพ่อในเขาอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ เบื้องดอกบัวไปพังๆครับช่วงนี้พี่น้อง ดูน้ำกันต่อครับเพราะว่า2 มื้อแล้วครับก็เดี๋ยวมายามครับนี่ครับ แตกสายลูกราศีเพิ่นบ่สบายครับ มีหยังติดไม้ติดมือมาบ่ได้ครับเด้อพี่น้องครับติดตามครับ ครับพี่น้องครับมายามบ้านมีจักตัวพี่น้องครับรุ่นหลังนี้ครับคือยังเป็นสีตึงๆแน่ครับนี่
เยอะไทย
2 มื้อแล้วครับพี่น้อง
โอ้มันตายเลยลูกพี่มันคิดอยู่
เฮ้ย เฮียงหรอปะไม่
โอ้ยปลาดุก
เดี๋ยว รู้ไงบ่ไม่ครับพี่น้องครับนี่ครับ
ปลาดุกมันคือกินวะ
2 มื้อดิครับยกโทษเนี่ยไปแบง หนึ่งแต้มครับนี่ครับโอ้ของไงเลยครับนี่ครับ
ตายสี่
ที่เด็ดเลยครับ ถือประมาณนะครับพี่น้องนี่ครับเบ็ดขวด มันก็กินมาครับพี่น้องนี่ครับใส่ไอ้
มันหมู
มันหมูเลยครับนี่ นะครับ สดๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่าหมานครับพี่น้อง ติดตามต่อครับ ทั้งฝั่งลั่นนี่ครับนี่ ฝั่งลั่นกับพ่อที่เขาจักตัวอยู่ครับ เฮ็ดสูตรได้บ่ครับนี่
เอ้าตัวคุณยัง ตัวไหนยังเดียวเนาะ โอ้
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าๆครับดอกบัวกำลังบานครับนี่ครับงามๆเลยครับ
แล้วมันดอกบัว
ตายไปหมดแล้วครับตอนนี้มันก็ ถือว่ามาสอมเหยื่อน้ำครับพี่น้องมันนี้ ก็ถือว่ามันเนาะครับได้แต้มหนึ่งอยู่
อู้เหยียบน้ำ
แต้มหนึ่งแบบบ่ขาดคิดนะครับเบ็ดปลาไหลแต่ว่าได้ปลาดุกครับ
ของแท้เนาะ
เบิ้งนี่ครับพี่น้องลั่นบกครับพี่น้อง <laughs> ลั่นบกของแตกสั้นหรือราชีครับพี่น้อง
บางร้านน้ำท่วมเนี่ย บางร้านเนี้ยบางร้านบ่มีเหงื่อ
สองมือแล้วครับมันนี้ก็มาเช็คเบิ้งรายละเอียดสุดแล้วครับพี่น้องทั้งมายาม
มีหอดซื้อ บางร้านมีซื้อพร้อมไหม
เว้ยบ้ากันเนาะ เอาพี่น้องครับก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บรรยากาศดีสุดยอดเลยครับนะครับ เอาดอกบัวงามๆสวยๆมาฝากเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับ สำหรับเสาร์นี้ก็เสียไปสมีนะครับพี่น้องเนาะ
เป็นไรไปได้ยังไงวะ
ว่าหันละ
อะไรของมึง
ครับเพราะว่าบ่ได้มายามซ่องเหมือนครับพี่น้องก็ ถือว่าได้แต้มหนึ่ง ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับ จิบอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยครับ
เบิดระบบขวด
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้องครับสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขวดเบิดแล้วหนู